สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่3ค่ะเพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้ไม่พลาดทุกคลิปและท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปใหม่ๆของคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะดูดวงดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อนำสิ่งดีๆไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวท่านเองค่ะและเหนือสิ่งอื่นใดนี่เป็นดวงรวมเราดูแบบมุมกว้างนะคะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปค่ะ ขออนุญาตแจ้งนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีสิงห์คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะชาวราศีสิงห์มาเริ่มฟังกันเลยนะคะว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 64 นี้นะคะช่วงระยะเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างนะคะเราจะได้เตรียมตัวรับมือและจะได้ระมัดระวังหากจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเรียกว่าเรารู้ล่วงหน้าเราก็จะได้แก้ไขได้ถูกทางนั่นเองนะคะจะได้มีสติในการรับมือก่อนอื่นขอเริ่มที่ภาพรวมของท่านก่อนนะคะภาพรวมของท่านนะคะชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้จะมีการเดินทางใกล้ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะชีวิตจะเหน็ดเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นแต่จะเป็นการเหนื่อยที่ดีขึ้นนะคะการเงินจะเข้ามาดีแต่ในช่วงระยะเวลานี้การเงินของท่านนั้นจะมีเรื่องที่ต้องระมัดระวังและเดี๋ยวเราจะมาบอกในคลิปนะคะแต่ว่าการเงินที่ได้ในช่วงนี้จะมาจากความขยันความรู้ความสามารถนะคะและที่สำคัญท่านจะมีโชคมีลาภเรื่องของการเงินค่ะและเดือนนี้นะคะขอให้ท่านมีสติในการใช้ชีวิตให้มากๆให้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดการตัดสินใจนะคะโดยเฉพาะคำพูดที่แรงๆให้ระมัดระวังให้ดีค่ะพูดดีท่านก็จะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะแต่ถ้าท่านพูดไม่ดีหรือว่าท่านพูดไม่คิดชีวิตของท่านก็จะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือกันเลยทีเดียวค่ะ เอาละภาพรวมจบไปแล้วทีนี้เราก็มาเจาะลึกที่การงานของท่านกันเลยนะคะการงานของท่านในช่วงเดือนนี้นะคะอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะว่าไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามทั้งพนักงานประจำและอาชีพอิสระต่างๆนะคะท่านจะมีการเดินทางเกี่ยวกับงานเพิ่มมากขึ้นจะมีกิจกรรมให้ทำมากมายนะคะในช่วงเดือนนี้ คนเดียวทำหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันค่ะช่วงนี้รู้สึกว่าจะได้รับผิดชอบงานเยอะนะคะการเดินทางติดต่อพูดคุยตกลงผลประโยชน์เรื่องของการทำงานนี่ก็บ่อยหรือบางท่านก็เดินทางไปทำงานนอกสถานที่ โดยเฉพาะท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะคะ ในช่วงเดือนนี้แทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวแทบจะไม่ได้อยู่กับที่เลยทีเดียว และใครที่ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำนะคะ เดือนนี้ถ้าท่านเปิดตัวหรือว่าติดต่อลูกค้าเก่าๆ หรือติดต่อคนเก่าๆที่เคยให้งานประจำท่านทำนะคะ ที่เคยให้งานพิเศษท่านทำนะคะ เดือนนี้ล่ะค่ะ หากท่านเปิดตัวช่วงนี้รับงานได้ ท่านจะมีโอกาสได้งานพิเศษทำนะคะ เพราะพื้นดวงบอกว่าหากท่านต้องการอะไรแล้ว ให้เปิดตัวหรือว่าติดต่อพูดคุย ท่านจะได้รับ ความสำเร็จหรือท่านจะสมหวังในเรื่องที่ท่านต้องการนั่นเองนะคะ หรือจะมีคนไหว้วานให้ช่วยเหลือทำนั่นทำนี่ให้ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่เขาไม่ไหว้วานท่านฟรีๆแน่นอน การเงินของท่านก็จะตามมาด้วยนะคะ เรียกว่าดวงงานเริ่มฟื้นตัวงานก็จะเริ่มเข้ามาดีนะคะ ท่านที่ทำงานประจำช่วงนี้จะมีงานเพิ่มเข้ามานะคะ ทั้งงานที่ท่านรับผิดชอบเป็นประจำ และจะโดนผู้หลักผู้ใหญ่ใช้ไหว้วาน ให้ทำงานช่วยเหลืองานของคนอื่น หรือท่านอาจจะได้รับผิดชอบงานแทนคนอื่นชั่วคราวนะคะ หรือช่วยเหลือแก้ไขงานให้กับคนอื่น ข้อนี้ก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามให้ระมัดระวังนะคะ จะมีคนเข้ามาหลอกลวงค่ะ หรือชักชวนเราไปทำงานใหม่ๆที่เราไม่ถนัดคุ้นเคยนะคะ และระวังเรื่องการติดต่อ หรือว่าต่อรองเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ของท่านไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวพันกับเรื่องอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ให้ระมัดระวังให้มากๆ โดยเฉพาะท่านที่เป็นนักลงทุนนะคะ อย่าไว้ใจคนที่เข้ามาแบบแปลกๆค่ะ รูปแบบไหนตัวของท่านเองจะมีความรู้สึกได้เองว่าเขาจะมาหลอกหรือว่าเขาจะมาพูดเรื่อง หรือว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จ ท่านจะมันคล้ายๆกับว่าเซนส์ของท่านจะบอกตัวท่านได้นะคะ ขอให้ระมัดระวังให้ดีๆกับคนที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ เขาจะมาหลอกลวง เขาจะมากอบโกยผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากตัวท่าน หากไม่หวังเรื่องงานเขาก็จะมาหวังเรื่องการเงินให้ระมัดระวังให้มากๆนะคะ อย่าไว้ใจใครโดยเด็ดขาดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ไม่ว่าใครก็ตามนะคะ โดยเฉพาะหากมีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง และท่านที่ทำมาค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเงินให้มากๆนะคะ การเงินจะมีปัญหาบัญชีของท่านจะมีปัญหาช่วงระยะ เวลาเดือนนี้ให้ระมัดระวังให้มากๆ อย่าไว้ใจใครโดยเด็ดขาดนะคะ และเดือนนี้ไม่ว่าท่านจะพบเจอกับอุปสรรคอะไรก็ตาม ท่านจะสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของท่านเอง และจะสามารถหาทางออกได้ไว กว่าช่วงที่ผ่านมานะคะหรือไม่ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือหรือผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือสนับสนุนท่านในช่วงระยะเวลานี้นั่นเองนะคะและท่านจะได้พบปะกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นค่ะในช่วงเดือนนี้จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆนะคะใครที่ทำมาค้าขายระวังเรื่องการติดต่อกับลูกค้าด้วยนะคะอย่างที่บอกเอาไว้นะอย่าไว้ใจใครอย่าใช้แค่ความไว้ใจนะคะเพราะท่านมีดวงจะโดนหลอกโดนโกงหรือว่าจะโดนเอารัดเอาเปรียบนั่นเองค่ะเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องสำคัญสำคัญไม่เข้าใครออกใครนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวพันกับผลประโยชน์ให้ save ตัวเองให้ดีๆอะไรที่ท่านทำแล้วท่านจะไม่เสียเปรียบใครหรือว่าท่านจะไม่เสียผลประโยชน์ให้กับใครให้ท่านทำเลยนะคะอะไรที่ถูกต้องอะไรที่จะเป็นผลดีต่อตัวท่านให้ save ตัวเองให้มากๆและอย่าให้ความโลภความอยากมีอยากได้เข้ามาครอบงำนะคะอย่าใจใหญ่ทุ่มเงินลงทุนเพราะคำชักชวนของใครโดยเด็ดขาดในช่วงระยะเวลานี้นะคะดวงของท่านชัดเจนจะมีคนเข้ามากอบโกยหวังผลประโยชน์จากตัวท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ เอาละค่ะมาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะการเงินของท่านในช่วงเดือนนี้เป็นเงินหมุนนะคะโดยเฉพาะท่านที่ทำงานประจำเพียงอย่างเดียวให้วางแผนเรื่องค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคะเพราะค่าใช้จ่ายภายในบ้านจะสูงขึ้นมีดวงจะหมดเงินไปกับงานสังคมรื่นเริงต่างๆหมดเงินไปกับการเดินทางทั้งทำงานและ เดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวนะคะและให้ระมัดระวังค่ะจะมีคนเข้ามารบกวนเรื่องของการเงินกับท่านด้วยนะคะฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้จะช่วยเหลือใครให้คิดให้มากๆหรือจะมีคนเข้ามาชักชวนท่านลงทุนอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะอะไรที่เกี่ยวพันเกี่ยวกับการเงินในช่วงนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วนักให้คิดให้นานๆนะคะไม่แน่ใจไม่ต้องลงทุนโดยเด็ดขาดเดือนนี้ท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะจะช่วยใครก็ขอให้ช่วยเพราะเขาเป็นคนดีเตือนสติท่านได้เท่านี้นะคะเพราะว่าชาวราศีสิงห์จะเป็นคนที่ใจใหญ่ใจนักเลงชอบช่วยเหลือไม่ค่อยจะปฏิเสธใครนั่นเองนะคะกลัวท่านจะพลาดแล้วจะมานั่งเสียความรู้สึกในภายหลังนั่นเองค่ะแต่ท่านจะมีโชคเรื่องของการเงินนะคะไม่ใช่ว่าจะเสียเงินเพียงอย่างเดียวมีดวงจะได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนะคะเช่นได้เงินจากงานพิเศษเงินจากการเจรจาขอความช่วยเหลือหรือว่าเจรจาขอผ่อนผันหนี้สินสำเร็จนะคะเงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็จะมีด้วยแต่ไม่ได้มีทุกคนและจะได้ไม่มากนะคะ และช่วงเดือนนี้นะคะโชคลาภของท่านจะมาจากรหัสบัตรเครดิตหรือว่ารหัสบัตร ATM หรือ เลขในบัตรนั่นล่ะค่ะหรือไม่ก็สมุดบัญชีนะคะถ้าท่านจะได้ท่านก็จะได้จากสิ่งเหล่านี้แต่ว่าบางท่านโชคลาภนะคะจะมาในลักษณะของที่ว่าจะมีคนช่วยเหลือหรือไม่ก็ได้รับข่าวดีเพราะว่าแต่ละคนนั้นโชคลาภที่ได้จะขึ้นอยู่กับพื้นฐานของดวงชะตานั่นเองนะคะหรือพูดง่ายๆขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาเป็นสำคัญค่ะท้ายนี้นะคะขอเอาใจช่วยชาวราศีสิงห์ทุกท่านให้โชคดีมีความสุขค่ะช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจะขอความร่วมมือจากใครก็ขอให้เขานั้นเมตตาและช่วยเหลือนะคะเอาใจช่วยทุกท่านค่ะที่เกิดในราศีสิงห์กราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงค่ะหากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะและขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยปังปังค่ะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะและมีข้อสงสัยอยากถามก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยค่ะหรืออยากจะให้เราปรับปรุงหรือว่าแก้ไขตรงไหนก็เม้นมาใต้คลิปได้เลยเช่นเดียวกันนะคะยินดีรับฟังและพร้อมที่จะปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ